แม่ นี่เงินสดหนึ่งแสนบาท แล้วในบัตรเนี่ยก็ยังมีเงินอีกห้าแสนบาท ถ้าเกิดว่าแม่ป่วยหรือว่าไม่สบายอะไรของแม่เนี่ยแม่ก็ไปหาหมอเองแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าเงินไม่พอยังไงเนี่ยแม่ก็บอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมโอนให้เพิ่มอีก
แม่ไม่ได้ต้องการเงินของลูก แม่ก็แค่คิด
คิด คิดอะไรของแม่อีกล่ะครับแม่รู้ไหมว่าผมกลับบ้านมาแม่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมต้องขับรถมาตั้งแปดถึงเก้าชั่วโมงแล้วไอ้แปดเก้าชั่วโมงที่ผมเสียไปเนี่ย ผมสามารถคุยงานคุยธุรกิจกับลูกค้าได้เงินมาตั้งเท่าไหร่ โอ้ย พอเถอะ ผมขอไปสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่ง มีเรื่องอะไรเนี่ยรอให้ผมกลับไปก่อนแล้วค่อยคุยกันตอนนี้ผมยุ่งอยู่ แม่ แม่พูดมาเลยดีกว่า ว่าไอ้อาการป่วยของแม่ครั้งนี้เนี่ยต้องรักษาอะไรบ้าง ไปเอ็กซเรย์ไปตรวจเลือดหรือว่าต้องตรวจร่างกายอะไรอีกล่ะ
ฟีฟ่าแม่ก็แค่คิด
ก็ผมบอกแล้วไงว่ามีเรื่องอะไรเนี่ย คุณนพ <coughs> คุณนพคุณนพเองเหรอครับ <laughs> ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าตอนนี้ผมอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ ขอโทษที่ผมไม่ค่อยสะดวกนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ค่อยสะดวกอ่ะ คุณนพวางใจได้เลยนะครับงานโปรเจกต์นี้เนี่ยให้ผมเป็นคนรับผิดชอบดูแลไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ทำงานในสายงานนี้มาตั้งหลายปีแล้วไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้วครับ <laughs> ครับครับครับคุณนพวางใจได้เลยนะครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปนะครับ ครับสวัสดีครับ แม่ครับ แม่ก็เห็นแล้วนี่ครับว่างานที่บริษัทของผมเนี่ยยุ่งแค่ไหนเดี๋ยวคนนู้นก็โทรมาเดี๋ยวคนนี้ก็โทรมา ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่าแม่ไม่มีเรื่องอะไรแม่ก็ไม่ต้องโทรมาหาผมนะครับแล้วแม่ก็ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของผมด้วย
ฟีฟ่า อย่าโกรธอย่าโมโหเลยนะ เออนี่จ้ะ ข้าวโพดที่แม่ปลูกเอง ลูกรีบกินนะ
โอ้ยผมไม่กินของพวกนี้ผมไม่กินหรอก
แต่ เออลูกกินหน่อยเถอะ ถ้าลูกกินเสร็จแล้ว ลูกอยากจะกลับ ลูกก็กลับเลย แล้วแม่ก็จะไม่กวนใจลูกอีกแล้ว
ฮะ จริงเหรอครับแม่ ถ้างั้นผมกินเลยนะ
กินเยอะๆนะ กินตอนร้อนๆนี่แหละกำลังอร่อย แม่จำได้นะ ตอนเด็กๆ ลูกชอบกินข้าวโพดที่แม่ปลูกเองมากเลย
แม่ครับ ที่จริงเนี่ย ผมก็ไม่ได้อยากต่อว่าอะไรแม่หรอกครับ แต่ว่าที่บริษัทของผมเนี่ยงานยุ่งแค่ไหนแม่ก็เห็น แม่ครับ เราคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะ ว่าถ้าผมกินข้าวโพดพวกนี้หมดเนี่ยผมก็สามารถกลับได้เลย
จ้ะ ฟีฟ่า อันที่จริง แม่ไม่เป็นอะไร แม่สบายดี ที่แม่บอกลูกว่าป่วย เพราะ แม่อยากให้ลูกกลับบ้าน แม่ก็แค่คิดถึง แต่แม่ก็ไม่รู้ ว่างานที่บริษัทของลูกจะยุ่งขนาดนี้ ยุ่ง แม้แต่เวลาจะโทรหาแม่ก็ไม่มี
แม่ครับ งานของผมยุ่งจริงๆที่บริษัทเนี่ยก็ยังมีลูกค้าตั้งเยอะแยะที่ผมต้องดูแลเขาอะ
ลูกดูแลลูกค้าได้ ลูกก็กลับมาดูแลแม่บ้างสิ
ที่ผมจะต้องไปหาลูกค้าพวกนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะเพิ่มความสัมพันธ์กับลูกค้าเขาไงล่ะครับ
งั้น ลูกก็กลับมาบ้าน มาเพิ่มความสัมพันธ์ของเราไง
แม่ มันไม่ได้เหมือนกันสักหน่อย แต่จะว่าไปเนี่ยนะ แม่กับผมเนี่ยระหว่างเราสองคนยังต้องเพิ่มความสัมพันธ์อะไรอีกล่ะ ที่เป็นอยู่แบบนี้เนี่ยมันไม่มากพอหรอครับ เออ แม่แม่แม่ครับ ผมผมขอโทษนะครับ คือผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นน่ะ
ฟีฟ่า ลูกยิ่งทำงาน ลูกก็ยุ่งมากขึ้นทุกวัน ยุ่งซะจนไม่มีเวลากลับบ้าน ลูกคิดดูสิ นี่จะสิ้นปีแล้ว ลูกกลับบ้านกี่ครั้ง สองครั้ง แล้วก็เป็นสองครั้ง ที่แม่จะต้องโกหกลูกว่าแม่ป่วย ฟีฟ่า แม่อายุจะเจ็ดสิบแล้ว แม่จะอยู่ได้นานอีกแค่ไหน ถ้าแม่อยู่ได้อีกสักสิบปีล่ะ แม่จะได้เห็นหน้าลูกอีกกี่ครั้ง เราจะได้เจอกันอีกกี่ครั้ง ลูกคิดบ้างไหมอ่ะ คิดถึงหัวอกแม่ที่รอคอยลูกไหม เอาเถอะ ลูกรีบกินให้เสร็จซะ เสร็จแล้ว ถ้าลูกจะรีบกลับ ลูกก็กลับได้เลย แม่จะไม่รั้งลูกไว้อีกแล้ว แล้วต่อไป ก็จะไม่ไปยุ่งไปวุ่นวาย ไปกวนใจลูกอีก
แม่ครับ ผมขอโทษครับแม่ ผมไม่กลับไปแล้วครับ ผมจะอยู่ดูแลแม่ที่นี่ก่อน
จริงเหรอ งั้นรอบนี้อยู่กับแม่สองสามวันเลยนะ
ได้ ได้ครับแม่
อยู่ให้แม่หายคิดถึง
ครับ
งั้น แม่จะทำของอร่อยให้ลูกกิน ลูกอยากกินเลยลูกบอกแม่นะ เออ เออแม่ไปเก็บผักหลังบ้านมาให้ลูกดีกว่า ลูกชอบกินผักสด ฟีฟ่า ลูกกินข้าวโพดตรงนี้ ไม่ต้องไปช่วยแม่หรอก แม่ทำเอง แม่ไปเก็บผัก